แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชเหรียญชัยนะครับ
นี่ครับ
ก็ เป็นผู้สอนทีม วิ่งผลัดสี่คูณร้อยชายหญิง มอโลกครับผม
ครับ ครับเป็นไงฮะความพร้อมของ
ตอนนี้เราก็จะเหลือ ตัดตัววันที่สามอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะจัดเอาคนที่ดีที่สุดในการ ที่จะเอามาลง ทีมผลัดนะครับ เพื่อเตรียมแข่งขันมอโลกครับ
ครับหลังตัดแล้วตอนนี้คือในส่วนของที่ตัดอ่าตัดตัวนะฮะทีมทีมชายและทีมหญิงครับ
ทีมชายครับเป็นทีมชาย
ทีมชายใช่ไหม อ๋อครับแล้วตอนนี้คาด
ก็จะมีการจัดตัวอีกรอบหนึ่ง
อ๋อครับแล้วคาดหวังในส่วนของประเภทอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
วิ่งผลัดสี่คูณร้อยครับแล้วก็ ร้อยเมตร สองร้อยเมตรครับ
ชายหญิงฮะ ทั้งชายทั้งหญิงใช่ไหมฮะ
ชายหญิงอ่าผู้ชายครับ
อ๋อ อ๋อผู้ชายนะจากบิวนะฮะ
ครับ ครับจากบิวจากบิวแล้วก็วิ่งผลัดสี่คูณร้อยครับ
ใช่ครับอ่า ครับเอาฝากอะไรถึงแฟนกรีฑาบ้างครับ
ก็อยากให้ส่งกำลังใจให้น้องๆนะครับ อ่าแล้วก็ อยากให้กำลังใจกันเยอะๆครับ
โอเคครับครับ
<laughs> ทำให้ดีที่สุดครับ
ครับนี่จากพี่เหรียญนะเหรียญชัยนะครับ
ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ